สวัสดียามเช้าครับทุกท่าน ท่านอยู่ในช่องตามารถไฟ Channel Channel YouTube ที่ให้ท่านคิดซะว่าผมพามาดูรถไฟนะฮะ เช้าวันนี้ 6:05 น.ณ สถานีสุราษฎร์ธานี ชานชาลาที่ 2 ครับเป็นขบวนรถท้องถิ่นที่ 447 สุราษฎร์ธานี สุไหงโกลก กำหนดออกจากสุราษฎร์ธานี 6:10 น.วันนี้แวะมาดูรถจักรก่อนนะครับอ๋อได้รถจักร EA 4551ในเวลาประมาณ 4-3 นาที เดี๋ยวเราจะไปดักรถไฟกันที่ โค้งออกสุราษฎร์นะ เดี๋ยวย้ายไปอีกมุมหนึ่งนะครับ ตอนนี้ออกจากสุราษฎร์ธานีมาแล้วครับกำลังผ่านโค้งด้านใต้ ของสถานีสุราษฎร์ธานีครับ เดี๋ยวหลังจากขบวน 447 แล้วนะ เราจะไปดูขบวนรถด่วนที่ 85 กรุงเทพอภิวัฒน์นครศรีธรรมราชเป็นขบวนถัดไปครับ 6:20 น.นะครับ อุ้ยเหตุไลท์ขบวน 85 มาแล้วครับ เดี๋ยวหาที่หลบก่อน ขบวนต่อไปเป็นขบวนรถด่วนที่ 85 กรุงเทพอภิวัฒน์ นครศรีธรรมราชจะวิ่งผ่านสะพานจุลจอมเกล้าในยามเช้านะฮะ เฮ้ยรีบลงดิรถไฟมาแล้วเฮ้ย รถไฟมาแล้วโอ้อย่ามัวมองหน้าดิลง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  รถไฟมาแล้วนะโดนเหยียบนะลงเร็ว เออ ลบลบลบ รถไฟมาเร็วมากๆนะ พูดปั๊บเสียงมาเลยนะครับ มาแล้วก็ขบวน 85ขบวน 85 จะจอดสุราษฎร์ธานีนานหน่อยนะครับ เนื่องจากต้องทำการสับเปลี่ยน รถนอนเสริมนะครับสุราษฎร์ธานีนะครับ2คันที่พ่วงท้ายกันมา เดี๋ยวจะตัดที่สุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวเราตามกัน ไปดูต่อนะ จากสะพานจุลจอมเกล้าครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่สถานีสุราษฎร์ธานี ขบวน 85 กำลังหยุดรับส่งผู้โดยสารและรับส่งสินค้าอยู่นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามถือบุหรี่ภายในอาคาร ขณะเรียนและคอนโซล ท่านใด
ปล่อยขบวนรถด่วนที่ 85 ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีครับ สังเกตว่าหลังจากที่ออกจากสุราษฎร์ธานีไปแล้วนะครับ หลังรถนอนคันที่1จะไม่มีชุดรถนอนเสริม2ตู้ด้วยกันนะครับ ซึ่งได้ทำการถอดตู้ไว้เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวจะสับเปลี่ยนหลังจากขบวน 490 นะครับ จะใช้รถจักรของขบวน 490 ในการทำสับเปลี่ยนต่อไป ขบวนต่อไปหลังจากขบวน 85 นะครับ นั่นก็คือขบวนรถรวมที่ 490 ต้นทางจากสถานีคีรีรัตน์นิคม ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี จะเข้าสู่ในชานชาลาที่ 2 ครับ สับรางรอไว้เรียบร้อยแล้วนะ เมื่อขบวน 85 ออกไปแล้วนะครับ จะเหลือรถนอนเสริมสุราษฎร์ธานีนะครับ กรุงเทพอภิวัฒน์เหลืออยู่2คันด้วยกันนะครับ ที่โดนตัดทิ้งไว้ในทางที่1เดี๋ยวรอขบวน 490 จะวิ่งมาในทางที่2 และจะใช้หัวรถจักรของขบวน 490 ในการทำสับเปลี่ยนนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้เวลานะ อีกประมาณ 20-30 นาทีนะตอนนี้พูดถึงรถนอนตรงหน้านะครับตัวนี้เป็นรถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นที่2นะครับ รุ่นแดวูนะ ซึ่งเป็นรถปรับอากาศที่ผมรู้สึกว่า ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วที่ของรถไฟไทยนะ ผมว่ารถนอนCNR นี่ก็ยังสู้ไม่ได้นะครับกับรถนอนแดวูเตียงล่างนะ ต้องย้ำด้วยนะครับว่าเตียงล่างนะครับ รู้สึกกว้างสบายนอนโอ้อิ่มเลยนะครับ กว้างไม่พอนะวางของไปแล้วยังสามารถนอนเกลือกกลิ้งได้อีกนะ มีพื้นที่เยอะนะครับ เตียงบนนี่ผมเฉยๆนะกับรถนอนแดวูนะแต่ถ้าเป็นเตียงล่างเมื่อไหร่นี่โอ้สุดยอดยกนิ้วให้เลยนะครับใครคิดเห็นยังไงกับรถนอนแดวูบ้างนะครับ หรือเคยนั่งไปกับขบวนไหนความรู้สึกเป็นยังไงนะครับ คอมเมนต์กันที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเป็นรถจาก GK 4033 นะทำขบวน เดี๋ยวจะทำสับเปลี่ยน ชุด รถนอนนะครับ ของขบวน 85 นะ ตอนนี้เรามาดูการทำสับเปลี่ยนตู้นอนเสริม ของ รถจักร GK 4033 กันนะครับ ตอนนี้ได้สับเปลี่ยนตู้นอนเสริมมาไว้ในทางที่2แล้วนะครับ สับเปลี่ยนเสร็จสิ้นนะครับ ทำการตัดรถจักรออกนะครับด้านหน้า เมื่อสับเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับ จะมาพ่วงกับขบวน 489 เพื่อรอทำขบวนในตอนเย็นนะครับ จะวิ่งผ่านจากทางที่1และมาต่อในทางที่2นะครับ ต่อกับขบวน 489 เรียบร้อยนะครับ รถจาก GK 4033 และทำการดับเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็รอให้บริการอีกทีก็ ในช่วงเย็นนะครับ ขบวน 489 จะออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีเวลา 16:55 น. 7:28 น.ครับ ชานชาลาที่ 1 มีรถเร็วขบวนที่ 167 กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีกันตังทำขบวนเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ แต่ได้ยินเสียงมาแล้วนะกำลังย่องย่องเข้ามานะครับ วันนี้ขบวน 167 ได้รถจากฮิตาชิด้วยนะมาดูกันนะครับว่าเป็นเลขอะไร เป็นฮิตาชิ 4513 นะครับ มีตบไฟด้วยนะครับ วันนี้ฝนลงปรอยๆตั้งแต่เช้าเลยนะครับที่สุราษฎร์ธานี ดูพยากรณ์อากาศมาแล้วครับวันนี้มีโอกาสถึง 90% เลยนะครับที่ฝนจะตก มารอดูกันนะครับว่าจะตกตอนไหนนะครับตอนนี้ลมพัดแรงมากเลยนะครับ กลับบ้านไปเปียกอีกแน่นอนเลยดูทรงแล้ว ทำใจรอไว้แล้วนะวันนี้ โอเคครับตอนนี้ขบวน 167จอดที่ชานชาลาที่ 1 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปด้านหน้าต่อนะ ได้เวลาปล่อยขบวนรถเร็วที่167ออกจากสถานีสุราษฎร์ธานีแล้วครับ เครื่องกั้นลงแล้วนะครับก็ สมควรที่จะไม่รีบไปนะครับ จะเกิดอันตรายต่อตัวเราแล้วก็เพื่อนร่วมทางนะก็ พฤติกรรมนี้ก็ให้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็ อย่าได้หาทำนะ คนส่วนใหญ่ที่เกิดอุบัติเหตุจากรถไฟนะครับ ส่วนใหญ่ จะเกิดจากความประมาทนะครับ แล้วก็ละเลยกฎจราจรนะครับ ถึงเครื่องกั้นนะครับไม่รอรถไฟหรือถึงทางลักผ่าน ไม่ดูซ้ายดูขวาให้ดี ก่อนข้ามนะครับก็จะเกิดโศกนาฏกรรม ต่างๆนะครับที่ออกข่าวกันรถไฟชนนู่นรถไฟชนนี่นะครับ จริงๆนะครับผมว่ารถไฟมันไม่ได้ผิดหรอกรถไฟมันวิ่งบนราง รถไฟไม่สามารถหักหลบได้นะ ไม่สามารถหักหลบได้เหมือนรถยนต์หรือเหมือนมอเตอร์ไซค์นะครับมีแต่เรานะที่ไปชนรถไฟเขานะครับ ส่วนรถไฟก็ไม่ได้เบรกฮึบฮึบฮึบทีเดียวนะ เพราะเนื่องจากรถไฟหนักนะครับแล้วก็แรงเสียดทานระหว่างล้อและรางเนี่ยมันน้อยมันไม่เหมือนกับ ถนนนะกับยางนะครับ ฉะนั้นแล้วก็ รักตัวเองก็อย่ารีบร้อนเลยนะครับ อันนี้เตือนด้วยความหวังดีนะครับ หากใครเคยเจอ เหตุการณ์อะไรแบบนี้นะครับ กันมาบ้างนะครับก็ มาพูดคุยมาคอมเมนต์มาแชร์ประสบการณ์กันได้นะครับ ซึ่งผมก็ดักรถไฟมาแล้วก็จะเห็นเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆนะผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะรีบไปไหนเขาจะรีบทำอะไรกันนะครับ ไม่รักตัวเองไม่รักชีวิตตัวเองเลยนะ ผมเห็นแล้วก็โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงนะ ก็อยากจะให้เป็นอุทาหรณ์กับ ทุกๆคนที่ดูในคลิปวิดีโอนี้นะ ว่าอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ แล้วก็ไม่ต้องรีบนะ ดีกว่าไปนอนโรงพยาบาลนะครับก็นั่นแหละ ตอนนี้ขบวน167ออกจากสุราษฎร์ธานีแล้วนะ ขบวน 167 ไปแล้วต่อไปเป็นขบวนรถด่วนพิเศษที่ 39 กรุงเทพอภิวัฒน์สุราษฎร์ธานี จะเข้าสู่สถานีสุราษฎร์ธานีครับ 8 นาฬิกาตรงนะตอนนี้ ขบวนรถด่วนพิเศษที่ 39 จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีสุราษฎร์ธานี เข้าสู่ชานชาลาที่ 3 ครับ กำลังเลื้อยเข้ามาเรื่อยๆนะขบวน 39 นำมาด้วยรถดิเซลรางแดวูหมายเลข 2533 วันนี้ขบวน 39 มา 4 คันด้วยกันนะครับ คันต่อมาเป็น 2123 2125 คันท้ายคือ 2515 ครับ ในคันท้ายของเรา ขบวน 39 ถึงสุราษฎร์ธานี 8:01 น.โดยประมาณ ตอนนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับ สำหรับการดักรถไฟในช่วงเช้านะครับ วันนี้เราได้ขบวน 447 สุราษฎร์ธานีสุไหงโกลก ขบวน 85 กรุงเทพอภิวัฒน์นครศรีธรรมราช ขบวน 490 คีรีนิคมสุราษฎร์ธานี ขบวน 167 กันตังกรุงเทพอภิวัฒน์ แล้วก็ขบวน 39 กรุงเทพอภิวัฒน์สุราษฎร์ธานี รู้สึกว่า 90% พยากรณ์อากาศที่ผมเคยบอกไปข้างต้นนะ มาแล้วนะครับฝนโปรยปลายมาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับหากชอบฝากกดไลค์กดกระดิ่งและกดติดตาม ช่องตามารถไฟ Channel กันไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ต่างๆของช่อง สำหรับวันนี้จากกันเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า กราบขอบพระคุณและก็สวัสดีทุกท่านที่ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับ